นี่ขาขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ คือมันสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะ ผมหนัก แปดสิบ นะครับ รับได้สบายๆเลย และนี่ก็คือชั้นวางของขนาด ห้า ชั้นนะครับ เป็นชั้นวางของเหล็ก แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ มันจะมีขนาดให้เราเลือกนะครับ เราจะเลือก สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า ชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ของผมก็จะเลือกแบบ ห้า ชั้นนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ ความกว้างก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับบ้านใครที่มีของเยอะๆนะครับ จัดแล้วไม่เป็นระเบียบก็สามารถเอาชั้นวางเนี่ยไปจัดระเบียบได้นะครับ เราจะได้หาของได้ง่ายนะ บางทีของมันเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็กว่าเราจะค้นหาของเนี่ยบางทีมันยากเกินนะ แล้วก็มันไม่เป็นระเบียบนะครับ แต่ถ้าแบบใครที่มีของเยอะๆก็สามารถเอาชั้นวางไปจัดระเบียบได้นะครับ การประกอบก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีล็อกของเขาอยู่นะ เราไม่จำเป็นจะต้องขันน็อตหรืออะไรนะครับ คือแบบถ้าขันน็อตเนี่ยประกอบนานมากนะครับ และเสียเวลาด้วย แต่นี่คือประกอบง่ายๆเลยนะฮะ ก็ลองดูครับผมเผื่อใครแบบอยากจะได้ชั้นวางของที่เป็นแบบชั้นวางของเหล็กแบบนี้สวยๆแบบนี้เอาไว้ใช้ก็พิกัดอยู่ข้างล่างนะครับ สามารถเลือกสั่งแบบเก็บปลายทางได้ด้วยนะครับ